PC9 ใช่ไหมครับลำนี้หรือว่าปิลาตุส
AU 23
AU 23นะครับ
AU 23 Peacemaker
Peacemaker นะครับลำนี้ เป็นวง มีคนนึงก็เป็นบอย พี่บอยกับ
เออ
พี่อะไรนะอีกคนนึง
ใช่วงดนตรีเลย
กองบินประจวบ
ของบินอยู่ถ้าจะตัวจริงอยู่ที่ประจวบใช่ไหมครับ
เออใช่
ตัวปลอมก็มาดูอยู่ที่นี่นะครับตัวปลอม
เออใช่
สเกล
สวัสดีครับ
นะครับนี่ทำเองใช่ไหมครับลำนี้ เกือบทำใช่ไหมครับเกือบ
เกือบทำ
แต่ซ่อมทั้งลำแล้วใช่ไหมครับตอนนี้
อ๋อเปลี่ยนหัวไปแล้วเปลี่ยนหัวไปแล้ว
เปลี่ยนปากแล้ว
เปลี่ยนปากข้างหลังไปแล้วนี่
ซ่อมทั้งลำ นะครับเซตเครื่องบิน ต้องจุดธูปก่อนไหมครับไม่ต้องนะครับ
ไม่ต้อง อันนี้ช่วยเหลือ คนอื่นมาเยอะแล้ว
เมื่อกี้แบตรีโมทใช่ไหมครับพี่โจครับ
แบตรีโมท
โอ้นึกว่าแบตเครื่องบิน
แบตรีโมท
ทำไมมันเล็กจัง
9.4
ครับเอาตัวนี้ใช้ 9.4 ใช่ไหม
เฮ้ยไม่เมื่อกี้มันต่ำ 9.4
อ๋อครับ ไปแล้วครับ Peacemaker นะครับ
AU
ตอนนี้
23
AU 23 AU 23A ครับ Peacemaker
ลืมเปิดไฟเดี๋ยวเปิดไฟกัน
อ๋อครับเปิดไฟครับ
ครับ
ไฟแช็กเอาไหมครับไฟแช็ก
ไม่ต้องครับ
ปล่อยควันเลย
ไปก่อน ไม่มีเปลวเลยครับมีเปลวออกครับลำตัว
ผมเห็นอ่ะมันไปถ่ายรูปกันเขามีไอ้นั่นเขามี อุปกรณ์ช่วย สร้างบรรยากาศเป็นเหมือนประทัดควันอ่ะ
ครับ
นะจะไม่มีเสียงนะ
ครับ
จุดปุ๊บเป็นควัน
ครับ
ขึ้นมาเลย เป็นก้อนกลม
ที่ไหนครับที่
ๆเห็นน้องเขาเอามาจากอุบลเขาเอามาเล่นถ่ายรูปมาทำให้เหมือนบรรยากาศ
มันจะได้มีควันมี
ใช่
ครับ
เป็นก้อนกลมๆขนาดเนี้ยผมนึกว่ามันมีเสียงด้วยบอกไม่จุดแล้วควันก็พุ่ง ธรรมดาคนออกมาธรรมดาไม่มีประกายไฟด้วย
ครับ
นี่
ไปแล้วครับ AU 23A ครับ บินโดยพี่โจนะครับนี่ กัปตันโจครับมีหลายโจเลยกัน ไปเลยครับ มี3โจครับสนามนี้
นี่แต่จอจาน
จอจานครับ จุ้ยก็มีครับ
รับแล้ว
จอจานกับต่อเต่าเยอะครับ มาแล้วทำการบิน
ไปย้อนไวไลท์หน่อย
ตอนนี้เปิดไฟเยอะนะ เปิดไฟเยอะ
ไปเยอะ
โลพาสครับโอ้โหปั๊บปั๊บ รุ่นนี้เบาเครื่องไม่ได้ครับ เบาเครื่องแล้วตกทันทีครับ
มีไฟห้องโดยสารด้วยเห็นชัด
ใช่ เดี๋ยวเราซูมไปใกล้ เฮ้ยมองไม่หาไม่เจอแล้วครับ ขอโทษที ผ่านแล้วนะดม ซูมเข้าไปดึงเข้าไป ดึงจับภาพ หาไม่เจอแล้วครับหายไป
เข้าไปตรงแสงสุดท้าย
มาแล้วครับ จะไปหาพลเอกตันช่วยครับ <laughs> ผู้บัญชาการกะเหรี่ยงครับ BI มา
แกะลงจอดแล้ว ตาโดนลงจอด
เดี๋ยวไม่จอด
แล้วเมื่อไหร่จะจอดอ่ะ
มันขึ้นเอง
โอเคครับบรรยากาศวันนี้ แค่นี้ครับ